Shanghai-Beijing Episode 2.
ตอนนี้เรากำลังจะออกเดินทางไปเบจิงแล้ว ก็คือรถไฟเนี้ยเป็นรถไฟความเร็วสูง เป็นยังไง
300 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
อืม
แล้วเราอะนั่งจากเซี่ยงไฮ้ไปปักกิ่งใช่ป่ะประมาณ 1,200 กิโลเมตร
อืม
ก็จะใช้ระยะเวลาประมาณ 4 ชั่วโมงครึ่ง
รถไฟความเร็วสูงของที่เนี่ยมีทั้งหมด 3 คลาสเนาะก็เป็น business class first class แล้วก็ second class ที่เรานั่งเนี่ยเป็น second class ราคาประมาณ 690 หยวน ซึ่งเราคิดว่า second class ก็พอแล้วเนาะก็คือแบบสามารถเอนเบาะได้นอนได้ตามปกติเลย ถึงละคนเยอะไม่ไหว หลังจากนี้เราก็ นั่งรถที่เช่ามาไปที่โรงแรมเลยเนาะ โรงแรมของเราคือ Hilton Beijing Wangfujing ก็คือตั้งอยู่ใกล้ถนนหวังฟูจิงก็คือเป็นถนนคนเดินเลยสะดวกมากๆ
สวัสดีเช้าวันที่ 4 ที่ปักกิ่งวันนี้เราก็มา กินข้าวเช้าแบบร้าน local local นิดนึงอยู่แถวๆโรงแรมก็จะมี feel แบบประมาณแบบซาลาเปาเสี่ยวหลงเปา
Next station ของเราคือกำแพงเมืองจีน ทั้งทริปปักกิ่งของเราเช่ารถทั้งหมด 3 วัน 5,000 หยวน แล้วก็มีไกด์นำทาง 3 วันราคา 3,000 หยวนค่ะ จริงๆ แล้วกำแพงเมืองจีนมีทั้งหมด 9 ด่านสร้างมาแล้ว 2,500 ปีเนาะ ความยาว 20,000 กว่ากิโลเมตร ครอบคลุม 15 มณฑลในจีน ซึ่งด่านที่เราเลือกมาค่ะ ชื่อด่านว่ามู่เถียนยู่ เพราะว่าใกล้แบบปักกิ่งมากๆ นั่งรถมาประมาณแค่ 1 ชั่วโมง แล้วก็เป็นด่านที่ได้รับการปรับปรุงให้มีสภาพใกล้เคียงกับของเดิมที่สุด ทางเดินต่างๆ ก็จะแบบแบบเป็นทางอะไม่อันตรายมาก
แล้วคือรอบทางอ่ะก็จะมีแบบของขายเป็นของที่ระลึกใครเป็นสายเก็บก็คือมาซื้อได้แล้วก็มีแบบของกินต่างๆนานา แปลไม่ออก จากที่เราได้สแกนพาสปอร์ตเข้ามาเนาะก็คืออย่าลืมติดพาสปอร์ตมาด้วยนะแล้วก็เขาก็จะให้นั่ง shuttle bus ใช่ไหมแล้วเสร็จปุ๊บก็ค่อยเดินเดินแล้วค่อยไปไงต่อ
ต้องไปขึ้นกระเช้า เพราะว่าด่านเนี้ยมันมีทั้งหมด
อืม
5 กิโลเมตร แต่ว่าเราจะเดิน
อืม
5 กิโลเมตรก็แล้วแต่ แต่ว่าอันเนี้ยแก๊งเราอ่ะก็คือจะไปขึ้นกระเช้าก่อนแล้วไปเดินแค่ 1 กิโล
เดี๋ยวไปด
เดี๋ยวไปดูกัน
ู
这里是北京的慕田峪长城，全长5.4公里。今天我们要去看的是14到20号敌楼。这一段全长大概有1.2公里，一会儿可以看从高处看到远处的景色，会非常美。สวยมากสวยมากเมื่อกี้แปลว่าที่นี่ก็เป็นกำแพงเมืองจีน ชื่อว่ามู่เถียนยู่ค่ะ ความยาวทั้งหมดประมาณ 5 กิโลค่ะ ไปถึงที่ป้อมที่ 14 แล้วก็เดินไปถึงที่ป้อมที่ 20 ค่ะ
มาทางนี้คือเขาบอกว่ามันจะเรียบกว่าแล้วเมื่อกี้มันเป็นทางชัน จะไปทางนั้นทำไมล่ะ มาทุกคนตอนนี้เราขึ้นมาอยู่บนกำแพงเมืองจีนแล้วเดี๋ยวพาไปดู คือแบบอย่างที่ไกด์บอกเมื่อกี้มันจะเป็นป้อมต่างๆ
คนเฝ้ากำแพงหนึ่งตัว
ต้องอยู่ตรงนี้
ชื่อไหม
สลักชื่อเราก็สลักพศ
วันเดือนปีเห็นไหม
เลิศมาก
เราจะต้องไปให้ถึงตรงนู้นนะครับ ยอดสุดนู้น
ตรงสุดเราก็จะได้มา
หมดทางแล้วเขาบอกว่า under develop แล้ว ไม่มีทางไปต่อแล้ว
อ๋อนี่ดีหลอบแล้ว
สุดทางแล้ว
แล้วก็ได้
แล้วอันนี้จ่ายเท่าไหร่คะ
ถ้าไม่มี 30 หยวนก็ไม่ได้ครับ
หลังจากเสร็จจากกำแพงเมืองจีนเราก็กลับมาที่ตัวเมืองปักกิ่งเนาะแล้วก็ไกด์ก็พาเรามาแวะเช็คอินที่สนามกีฬารังนกก็คือไม่มีอะไรมากก็คือเป็นที่ที่เคยใช้ในการจัดกีฬาโอลิมปิกค่ะ
Dinner time.
มื้อเย็นวันนี้เรามาทานอาหารกวางตุ้งชื่อร้านตามนี้ค่ะ อาหารที่เราสั่งเนาะก็จะมีแบบพวกรากบัวผัดหมูแดงหมาโหโทฟูหมูกรอบต่างๆ
จบแล้วมื้อนี้ทั้งหมด662 8คนไม่แพงนะ คือร้านก็ดีแล้วก็
อร่อยอร่อยด้วยอาหารปริมาณเยอะ
อร่อยแล้วก็อาหารเยอะก็คือเป็นมื้อแรกที่อร่อยสุดๆที่จีน
อืม
หลังจากที่เรากินข้าวเสร็จเราก็ยังไม่ยอมแพ้เรากลับมาที่โรงแรมแล้วเราก็ไปเดินเล่นที่ถนนหวังฝูจิงที่มันอยู่ใกล้โรงแรมมากๆนะทุกคนแบบ100 เมตรเดินถึงเลย
นี่กำลังเดินตามมาหา Pop Mart ในห้างที่ชื่อว่า APM
ในที่สุดเราก็เจอละอยู่ใกล้โรงแรมมากแบบเดินมาได้แบบเพื่อนบ้านกันสุดๆเลยตอนเรามาคือแบบอีก10 นาทีปิดอะคนเลยน้อยมากแล้วของก็เยอะอยู่ร้านน่ารักแบบไม่เบียดเสียดเท่าที่เซี่ยงไฮ้ มีจุดให้เช็คอินแบบนี้ด้วยน่ารักมาก plan ของวันนี้ก็คือไปจัตุรัสเทียนอันเหมินจัตุรัสที่ใหญ่ที่สุดในโลกแล้วก็ต่อด้วยพระราชวังต้องห้ามซึ่งอยู่ถัดจากจัตุรัสเข้าไปเลยค่ะแล้วในตอนของช่วงบ่ายเราจะไปที่วัดลามะซึ่งเป็นวัดที่คนมักจะไปขอหน้าที่การงานความเจริญก้าวหน้าและสุดท้ายเราจะแยกตัวไปช้อปปิ้งที่ย่านวัยรุ่น แต่ก่อนอื่นเลยเรามาเริ่มต้นที่ข้าวเช้ากันดีกว่าร้านนี้เป็นร้านที่คนที่แบบพนักงานโรงแรมอ่ะเขาแนะนำมาก็ feel ไปร้าน local เหมือนเดิม
ได้มาแล้ว
ต่อไปเราก็จะไปเข้าคิวเข้าจัตุรัสเทียนอันเหมินเนาะที่จีนคือแบบตรวจเยอะมากตรวจพาสปอร์ตทุกที่แล้วตรวจเคร่งแบบทุกจุดที่ไปเที่ยวอะ
แล้วก็ต้องจองเพราะว่าคนจีนเที่ยวกันเองเยอะมากๆมากๆแทบไม่เห็นคนต่างชาติเลย
เยอะจริง แล้ววันนี้อยู่ดีๆก็อากาศหนาวแบบเหลือ 12หนาวมากใส่มาไม่พออ่ะงง
โห หนาวแบบหนาวลม
เพราะว่าพรรคคอมมิวนิสต์เนี่ยทุกปีอ่ะเขาก็จะมีการประชุมใหญ่ๆสำหรับประชาชน
อืม อ๋อ
แล้วก็รับฟังฉันทมติของประชาชนทุกคน เขาก็จะมีการจัดการประชุมที่นี่ แล้วก็ฟัง ว่าการเมืองด้วยกันค่ะ
หลังจากผ่านจากประตูนี้เข้ามาก็จะเป็นเขตของพระราชวังต้องห้ามและแผนผังก็คือเราเพิ่งอยู่ตรงจุดแรกใหญ่ไม่ไหว ต่อไปมาถึงจุดรอคิวเข้าวังต้องห้ามก็คือแบบตรวจเยอะไม่ไหวแล้วก็คนเยอะมาก แนะนำคือแบบต้องมาก่อนเวลาสักแบบชั่วโมงหนึ่งนะแล้วก็เวลาจองก็คือต้องจองล่วงหน้ามาซื้อหน้างานไม่มีแล้วก็ขนาดจองออนไลน์อะยังแบบปิดเร็วแบบเต็มเร็วมาก
ได้เข้ามาแล้วในวังต้องห้าม ก็คือใหญ่ไม่ไหว นี่คือเป็นแค่แบบโซนแรกอะโซนประตูเข้ามาเท่านั้น
ที่ต้องเรียกที่เนี่ยว่าพระราชวังต้องห้ามอะเป็นเพราะว่าแต่ก่อนห้ามคนนอกเข้าขนาดขุนนางชั้นสูงยังต้องขออนุญาตแบบยิ่งใหญ่ คนที่จะเข้าได้จะมีแค่จักรพรรดิสนมขันทีแล้วก็เข้ามาแล้วก็จะออกไม่ได้ แต่ก็คือข้างในเนี้ยก็เป็นเหมือนแบบอีกเมืองหนึ่งเลยแบบใหญ่มากมีห้องถึง 9,999 ห้อง มีสวนแล้วก็มีลานกว้างสำหรับทำพิธีต่างๆก็คือครบจบในที่เดียวสุดๆ
Lunchtime.
อาหารอร่อยมากราคาไม่แพงแต่ว่าอันนี้แอบไม่ตรงปกตอนในรูปแบบเป็นนมข้นแต่ว่าอันนี้เป็นน้ำผึ้ง
หลังจากที่เราขึ้น metro มาก็คือถึงแล้ววัดลามะ เดินมาไม่ไกลเนาะเมื่อกี้ประมาณสัก 300 เมตร
อืม
ก็คือถึงเลยชื่อสถานีก็คือ Lama Temple เลย อันนี้มีความสำคัญโดยการแบบเขาบอกว่าใครจะมาขอแบบหน้าที่การงาน ความก้าวหน้าทางตำแหน่งใด
งานเรื่องการเงินด้วยค่ะก็
ๆการงานการเงิน
การเรียนการเงินสุขภาพ
สุขภาพอ่ะแต่ว่าถ้าว่าค่าของเรื่องความรักอ่ะไม่มาที่นี่ค่ะ
อ๋อ <laughs> ความรักไม่ได้
<laughs> มาที่อื่นมาที่อื่น
ใครชีวิตต้องการความก้าวหน้าอย่างเดียวมาที่นี่ด่วน สุขภาพดีแต่อยู่เป็นโสด <laughs> ให้ทีละ3ดอก จุดละ3ดอก
เพราะว่าเดี๋ยวธูปมันอาจจะมอดเร็วไปเนาะ
เราก็ไหว้เสร็จแล้วแบบหลายจุดมากแต่ละจุดคือเขาให้3ดอก3ดอก3ดอกแต่คือสุดท้ายแล้วธูปเราเหลือก็เลยแบบเอาสุดท้ายที่เดียวเลยตรงนี้
หลังจากไหว้พระที่วัดลามาเสร็จเราก็เตรียมโซโล่คนเดียว โดยที่เราจะไปที่ย่านซาลี่ทุนโดยนั่ง metro ไปเนอะ metro ที่เนี่ยสายก็คือแบบครอบคลุมแล้วก็เยอะเหมือนที่ Shanghai แต่ว่าจะแพงกว่าที่ Shanghai Shanghai 3หยวนแต่ว่าที่เนี่ย4หยวน
Metro Line 10ที่เนี่ยเหมือนญี่ปุ่นเนาะก็คือแบบว่าเป็นวนเป็นวงกลม loop ซึ่งเราอ่ะจะลงไปที่สถานี ทัวจีฮู่เพราะฉะนั้นเราก็เลยมาแบบเราข้ามฝั่งมาตรงนี้
ถึงแล้วจ้า Brandy Melville สาขาเดียวในเบจิง เดี๋ยวแปะแผนที่ไว้ให้เผื่อใครอยากมาเนาะ ลงจาก metro มาเดินไม่ไกลมาก แล้วก็อยู่ใกล้ๆย่าน ตึกไทคู่ไทคู่ลี่อะไรสักอย่างที่เรากำลังจะไปพอดีเลย ช็อปใหญ่มาก2ชั้นเต็มๆอีกแล้ว แล้วก็ย่านเนี้ยก็จะมีพวกบาร์ร้านคาเฟ่อะไรพวกนี้ด้วยนะ เดินถัดมาจาก Brandy Melville นิดนึงเรามาเจอร้านแบรนด์เนมมือสองของเยอะมาก ทั้งแบบ Hermès Louis Chanel แบบมีหลายรุ่นแบบของแน่นร้านใหญ่สุดๆ แนะนำมา
เจอน้องลาบูบู
นอกจากกระเป๋าอะร้านก็มีแบบพวกนาฬิกา แล้วก็แบบเครื่องประดับสร้อยวินเทจอะไรพวกนี้ด้วย แต่ว่าราคาค่อนข้างแรง
มาแล้วหลังจากเสียตังค์เสร็จสบายใจที่แบรนดี้ ได้มาส่งตัวแล้วก็ให้เพื่อนอีกหนึ่งตัว คือแบบที่เบยจิงอ่ะของเยอะกว่าที่เซี่ยงไฮ้อีกนะแต่คือเซี่ยงไฮ้อ่ะก็เยอะแล้วเบยจิงก็คือเยอะกว่าแล้วก็มีเสื้อยืดแบบลายตุ๊กตาที่เราอยากได้ที่เซี่ยงไฮ้ไม่มีแล้วคือตอนนี้เราก็เลยมา หาชากินที่ตรงนี้จะมีเฮทีแล้วก็จะเป็นย่านวัยรุ่นต่างๆนานามีของแบบอันนี้ตาม TikTok มานะก็แบบพวก Gentle Monster อะไรอย่างงี้ ร้าน coffee ด้วยที่เราเคยไปกินที่นิวยอร์ก โอ้ยที่นี่มันเลิศมันปังเรียนไปขอชาร์จแบตดีกว่าไม่ไหวละพูดจริง fast charge แป๊บเดียวจบๆได้เลย ความ peak ทุกคน เขาให้ชาร์จแล้วเขาแบบน่ารักมากแล้วคนนี้คือแบบพูดภาษาอังกฤษได้เขาก็แบบเดินนำมาอย่างดีแล้วตอนแรกเขาพูดภาษาจีนใส่แต่ว่าแล้วเขาก็แบบ พอฉันพูดภาษาอังกฤษกลับเขาก็บอกเออ sorry I speak Chinese to you ด้วยแล้วเขาก็ให้มาชาร์จแก น่ารักไม่ไหวขอต่อพลังชีวิตได้อีกสักพักอะเออ
ในที่สุดเราก็มีวาสนาได้กินเฮทีแล้วจากทุกสาขารอนานมากแบบ 80 นาทีบวกๆ อันนี้คือรอไม่นาน แล้วเขาก็บอกว่า10 分钟ก็คือ 10 นาทีเลยไปเดินเล่นรอ
Wangfujing Street.
หลังจากนั้นเราก็กลับมาที่หวังฝูจิงเนาะเพื่อที่จะหาอะไรกิน ก็คือระหว่างทางก็เจอคนแบบเต้นรำแบบออกกำลังกายอ่ะเป็นแบบวัฒนธรรมจีนน่ารักดี
Dinner time.
กินแบบราชาทุกมื้อ
สุดยอด
กินแบบราชาทุกมื้อ
วันนี้ day 6แล้ววันสุดท้ายเราก็มาตอนเช้าที่หอฟ้าเทียนถาน ก็คือเป็นที่บูชาฟ้าดินขอพรแล้วคือเมื่อกี้ไกด์บอกว่า หอฟ้าเทียนฐานอะใหญ่กว่าวังต้องห้าม2เท่าช็อกมากคือวังต้องห้ามอะใหญ่แบบใหญ่สุดๆแล้วนะอันนี้คือจะใหญ่กว่าอีกเหรอ งงแล้วคือแบบวันเนี้ยตอนเช้าอากาศหนาวมากแล้วก็เหลือไปแบบ10องศาแล้วก็อยู่ดีๆฝนก็ตกแต่ว่าไม่มีลมเขายังชั่ว
ขอพลังจากดินจากฟ้า แล้วก็ปีนี้อ่ะจะมีผลิตผลที่ดี จะมีดินฟ้าอากาศที่ดี แล้วก็ถ้ามีฝนตกเนี่ยก็ไม่ตกหนักแบบไม่ท่วมไม่แล้งแล้วก็อุทกภัยเอ๊ะอุทกภัยใช่ไหมคะ
โอ้อุทกภัยคำยากเลยนะ
อุทกภัยอุทกภัยต่างๆเนี่ยไม่เยอะไม่เกิดขึ้นบ่อยคือจักรพรรดิของพลังจากดินฟ้า
เก่งเกิน
Lunchtime.
และแล้วก็มาถึงอาหารมื้อสุดท้ายก่อนที่เราจะไปสนามบินเนาะมื้อนี้เราได้กินเป็ดปักกิ่งซะที เวอร์มากเล่นใหญ่สุดๆแต่คือแบบความแปลกของที่นี่เนาะก็คือเป็ดอ่ะเขาจะมาพร้อมกับเนื้อเลยแต่ว่าที่ไทยอ่ะกินแค่กระหนังแล้วก็ใส่แป้งแล้วก็อ๋อที่เนี่ยมีน้ำตาลให้ด้วยแปลกๆงงๆดีแต่ว่าอร่อยมาก
Beijing Capital International Airport.
สนามบินใหญ่มาก ก็จบกันไปแล้วกับทริป 6 วัน 5 คืนที่ Shanghai แล้วก็เบจิงเนาะเป็นยังไงบ้าง
เหนื่อยนิดหน่อยแต่เหนื่อยแบบสนุกสนุกเพราะว่าเดินเยอะวันหนึ่ง
เดินประมาณเกือบ 29,000เออ
29,000
แล้วก็ขอสรุปค่าใช้จ่ายแบบคร่าวๆเนาะ
รวมๆคนละประมาณ 47,500 ค่าอาหารถูกมากเฉลี่ยมื้อละแบบ300-400อะกินแบบจัดเต็มทุกมื้อขนาดแบบสั่งยับๆเหมือนไปกินบุฟเฟ่ต์
เดี๋ยวจะขึ้น contact guide ให้ตรงนี้
ไกด์น่ารักมากทริปนี้ไกด์น่ารักมากเลยแบบ
อืมจริง แล้วแบบพูดไทยเก่ง
ดูแลเราเออพูดไทยเก่งมากแล้วที่สำคัญคือแบบว่า
อืม
Amazing มากเรียนภาษาไทยด้วยตัวเอง
อืม ใน YouTube
ผ่าน YouTube
เดินทางง่ายมากแบบพวก metro อาจจะแบบสับสนนิดหน่อยแบบตรงที่สายมันเยอะเหมือนญี่ปุ่นอะแต่ว่าก็คือเข้าแอปอะไรเงี้ยก็คือเดินทางง่ายมาเที่ยวเองได้ ยังไงก็ขอจบคลิปนี้ไปก่อนบ๊ายบาย
ตัดต่อเสร็จเมื่อไหร่
โหอีกนาน